Yeah. <laughs> ส,สวัสดีและสวัสดีนะผมเปพี่น้องเบอรสกูสุคนบว่าสิเป็น,น,น,นพี่น้องสะพังลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องสะพังไทยพี่น้องต่างประเทศก็ยินดีเบอรสกูสุคนเขาสูส่ซอ,องของเบอร์จิตอุทุมพรคือเก้าพ่อพี่น้องเอย้ยกามืัอนี้เนาะพ่อพี่น้องเบอร์จิตนะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอยู่ที่บ้านหนองดีเนาะเมืองหนองบุกแขีงขงมวนพ่อพี่น้องเอย้ยกพอดีว่ามาห่วงงานชุดเนาะก็คืออนงานชนะะุดของงานน้องสาวของยายไกลเนาะพี่นอ้องเป็นกระเชอว่าตู้ว่าเนาะพี่น้องเนาะมืัอนี้ก็คือสิเป็นมือ ที่ว่าพาเพื่อนเนาะไปไปทรงยัวนะปารซาบอกว่ลจะนี่แมนเมนเมตาเพื่อนกำลังอยู่ใกล้เนาะพ่อพี่น้องเนาะถ้าสบายดีพ่อพี่น้องในเมตาเนาะแมนเมนด้สบายดีพ่อพี่น้องโน้ยกันพ่อพี่น้องเลยแต่มื่อนี้ถือว่าเป็นเนาะงานฝุ่งฟุ่มเพื่อนแบบน้องเนาะ กคือว่าเน้องพ่อพี่น้องกับมานี่เนาะกับเบอร์จิตกับมาห่วงงานน้ำเพลินเนาะแล้วกับนาเมียนาป้าอ่อนพี่น้องเลยเนาะเป็นกับอยู่พางใต้ายพ่อแม่ท่านก็ได้ผ่าเง,งินมาให้บอรจิตสองร้อย200บาทเนาะให้มาห่วงกินทานน้ำมาคนระอบครัวของพี่ไอ้ไก่เนาะกับพี่ไอ้ไก่เพิ่อนก็บยูนี่เลยพี่น้องเลยเนาะกับพี่ไอ้เล็กพี่ไอ้เล็กมาทักใจสบายดีนะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเนาะ โดยนะสบายดีโดยโดยโดยเนาะแต่นริงนะไม่ได้นอนบ่นอนกลางคืนนอนกลางคืนนอนพอพี่น้องแต่ที่แหละมีคนเหาสอยกันนอนโดยโดยโดยนักกันเลยกอะเสียใจนะเนาะโอ้ยโดยแมนจะคือว่าความตายมันบนในนอนเแมนแมนแมนยิ่เกิดก็ต้องยิตายแมนแมนแมนกากากมันนี่เนาะกมีโอกาสเนาะได้มา บางคนทำานน้ำเนะาะแต่ผลีว่ามีผู้ใหญ่จะดีเนาะอยู่ไปอยู่ฝั่งไก่คนแหละแมนแหละเพิ่็ได้ผ่าเงินมาให้อนาบัตรจิตนี่จำนวนสองร้อยเนาะสองร้อยบาทแมนแต่บวบวัตรจิตเอามาเป็นเงินเก็บได้พี่น้องเลยทำนานะเสียหนึ่งเนาะ ขอบคุณขอบคุณเด้อพวกไงใจดีทางฝั่งไทยเนาะแม่ทีมาซอยอันกินทานเนาะแม่ทางน้องสาวเนาะโดยข้อหายสุภาพท่านอันแข็งแรงเนาะโดยจเจริญรุ่งเรืองเนาะในนาทีการงานโดยมือเสาร์เฮ้ยล่ะขีดามือแรงเด้อเอาตายดูเนาะกาเพิ่นที่ได้ไปเลยพ่อไอ้เพราะมันจะพิ่นไป หมดใจกันได้บ้างกับว่ากับตอนนี้ก็ประมาณสองเอาชิดสองเลยได้สองชิดสองชิดสามเนี่ยแหละก็คือประมาณประมาณบ่ายเนาะประมาณบ่ายโมงพี่น้องเลยกโอเคได้สำหรับเเนาะเดี๋ยววันอาทิตย์พี่น้องเนาะไปรวมงานไปบึ่งเนาะบรรยากาศเนาะโอเคเนาะพอพี่น้องเนาะกัไปบึ่งบรรยากาศเนียนเนียนเนยนเนียนคุ้นลายเนาะโดยกัโอเคเนาะพอพี่น้องกัไปบึ่งบรรยากาศนะนะอยู่งานได้เนาะพี่น้องเนาะพอพี่น้องทั้งบ่าวตากับอันนาพี่ไอ้เพิ่นกับในยางเปิด ก่อนนเนาะพ่อพี่นอนะ้องเนาะอ่าเดี๋ยวบอร์จิตนี่ยจิตไปนะผมงานเพิ่นพี่น้องเอง้ยกระเทือนะขขาวสารม้านเนยพี่น้องเอง้ยได้กเงินน้ำนเนยเนาะอ่าใส่หนีพี่น้องเอง้ยกระพุ่นกรหลายพอสมควรนาะพ่อพี่น้องกำลังพี่นอ้อ,นนนองเองนาะมีนน,น่ะนโหขุดมาเนาะ

นี่บอ๊ะไม่เห็นจะแน่เหมอนอ๋อเบลนี่บอออเสียงแล้วออโดยยาวเองครับชื่อจิตเน่ยจิตโอเคเอนเห็นวปนี่เอาเปานะโอ้จดชื่อไว้เขียนบ้านบ้านอย่าว่าบ้านโคกน น่เมีนาป้าอ่อนได้เด้อป้าอ่อนแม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 นสองแบาแมน อามเนี okay. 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 <sh> ่ยเนาะฮะเป็นกระยู่ยฟังไทยพื่นไอ้เนาะโอเคอ่ะเนาะโอเคเดับพี่น้องเนาะกาบูคือกันเนาะพี่น้องเดินเดินแต่ละบ้านบูคือกันเนาะแต่บรรยากาศมันนี่น้องพ่อพี่น้องกับคนกันลายพอสมควรเนาะก็คือเสียนานี่นี้เลยพี่น้องเลยผมมาผมงานเนาะ อ้าเดี๋ยวบัจินหน้าชีนะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นไปอันน่ะเพื่อนเนาะมึงบรรยากาศเพื่อนพี่น้องว่าอา่ะเป็นจังไรแต่ตอนนี้เนาะมีอันนั้นเนี่ยคู่เป็นขึ้นมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวชีขอเนื้อหขึ้นมึงเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ ဒီအာန uh, ည <c oughs> ်းနည်းပြောင်းလေ ยไเออเสียน,นะประมาณนี้นะองพอพี่นอ้องเนาะแตั้งอยู่คนเดียขึ้นมาแล้วพี่น,อน้องบัจิตจะเปนั่งใช่ไหมฮะเดี๋ยวบัจิตรงก่อนพี่น้องสามทางได้เอาอขึ้นมาแล้วพี่นอ้องไอ้คนขึ้นมาแสนเนาะ ยสาธุย,ย,ยามยยยานีนาานปัญจสิกขาปทานพ,พี่น้องนํอกำลังเียนเอานะเอื้อยพิ่นไปนะสงนะพี่น้องเอ้

เดี๋ยวคือพี่นวอาเนี่ยพี่น้องเดคือนะพญาตของเอ้พี่เดงกเนาะพ่อพี่น้องบ้านบ้านเ็กมีกงเล็กห้อของพ่อตงนี้กงเล็กบ่อนยเนยก็คืออิงตามเนาะบ้านเท่ากับคนละแบบเนาะบาตามันเราจะมาหลายทีไรมาหลายทีรบอลกับบคคลกันพี่น้องเลยนาะีคือกันกันคือกองคือนะกองพ่อนายบนเดียวกันแพี่น้องเนวยหนย ก็คือใช่เนาะพ่อพี่น้องเนาะชีวิตคนเฮาเนาะก็ตอนยังมีชีวิตอยู่ก็คือเบ่าได้พี่น้องเอจะทำความดีไว้พี่น้องเอ้ยแม่นๆทำความดีไว้ให้อนาทุกคนจดจำพี่น้องเอ้ยแมนๆแมนๆแมนๆก็คือสี่าแน่นี่เนาะพ่อพี่น้อง มีลกงเด็กอีกน้ำพอพี่น้องเนาะทางกันทีมงานเพิ่นเป็นแกแกตกแต่งอีกเนาะพี่น้องเนาะคนจัจ้างนั่นแหละ ผูได้ใช่กูดได้แล้งบ้าเราปวดเราเจ้าแล้วน่าคู่เด้อน่ะยกนี่เราออกน้ํหนาวัยะโดยก็คืออานาบรรยากาศมนี่เลิพน้องเดิแต่คุ้มภาคึ้มผลเนาะโดยก็คืออานาบรรยากาศมานี่เลิพี่น <Techn Pokémon> ้องเลิแต่คุ้มภาคุ้ผลเนาะ ລາວມາຮ້ອງເຊີນ ไปก็ยาพื้นเรายกพ้นก oh, yeah, well ็ได้ไฟก็ตอบในไกลเกันหอยไว้ก็ไม่ก็ไดหอยที่นี่เพื่อท่าหงนี่ก็ได้หอยไว้นอกไปหอยไว้ห้แล้วนอกบุกมาแล้วก็ฮัเตียงกินกระกำลังนาะพี่น้องเนาะกระกำลังแบบทั้งคนก็เริ่มพิธีเห็นไหมพี่น้องเลยตอนนี้กลมาส่งคนไม่เขาก็ขึ้นกายไว้ดสบายจีเห็นไหป่าได้แล้วพี่น้องต Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

สิตังปสิตังตุมังจิปเมวะสเมสันโตสะพีผลินโตสังกภาจันโทปนาลโสยถามนิโสติลาโสยตัสสะพิยมภูสะพาโลโควินา

นาฬิกาแม่าจากเมียขาวเล่านาฬิกาพญาติพี่น้องเขานาอเอ่สวรรค์การถ่ายไปว่างไปรองมาเรื่องมาเร่งกรายป็นธรรมะน้งน้องานเชี่งีน้องน้องล่นเป็นรรมะน้องมามสการเจ้ามิตรดีชมชุกยอนี้นองจากปีจากน้องใส่วรรานถนัดตเกี่ยวเองเป็นนาฬ่า

คือวิีเ่าีนี่เนนี้ตัวอดพี่น้องี่น้องเมืนกัมางพื้นรีเล่ารื้เขนาดั้กล้ด้เี่น้เใกล้สิเริ่มที่เขาจูดได้เลยพี่น้องเลยเขาจานนอกเขาจะนั่ปหาเี่ยพี่น้องเาจะื้นาจาอกี่เอนกบ่นี่เนกับกลังิ้บู่เ้พี่น้องเ้ได้เนาะใกล้สิเริ่พิธีเลวพี่น้องเาน้าต้งต่าขึ้นสวรรค์สั่นผ้าเอเออว่าน้องอพี่น้อง

bác ai vẫn mất đâu tiếp rồi là vẫn ra cả toàn thân là đông mưa là chủ nó อ๋ออันนี้ก็จะเป็นมูคูเพิ่นเนาะพี่น้องมูคูอันาสมัยข้าวอานาเพี้ยนน้ำกันไเนาะนี่ก็เดิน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 เนได้รัานี่มานยองเราดุนดาวข้าวเดียวกันในร้พี่น้องเลย เจอบมาเนาะเจอบมาแบบขึ้นจีร์เมนพี่น้องเลยเนี้มันจะง่ายมาเลยเนาะเผื่อบใหญ่บูสูงน้ำเฮาเลยนาะพอพี่น้องเนี่ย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 จีน่าก็เลยง่ายเลยต้องง่ายก็สบายดีสบายดีเลยเลยๆลก็คือว่าอะไรพี่น้องตอนนี้ก็กำลังเนาะเอาน้ำมันใส่เลยพี่น้องเลยกำลังเนาะกำลังเริ่มพิธีพอพี่น้อง โอ้โ oh, ันจ okay. ีกับย uh, ่ไดมเบงแบบแกล้ก mm. ้าเถื่อพี่น้องเลยฝันจีจูดเอาน้อพ่อพี่น้องนันจีจูดบังไคบ้านวเดี๋ยวบันีสิไปมุมนั้นนาะพ่อพี่น้องมาจีกับบุคนะบุคยมามาเห็นแบบนี้นาะพี่น้องเต่ละบ้านเต่ละบอนบุคกันพี่น้องเลยนี่จะจะไม่เห็นเลยพี่น้องเลย่นพี่ันานอเลยันจีจูดบังไคยืนนีบ่ออ๋อจูดบังนีเนาะ คือต <c ười> no. ัวนี้ก็วางน้ํามันได้เนาะมีผู้พร้อมบ่มีเต็มีเอ่อมีตบางไฟเอออ้มันดังบ่มัน้ๆบๆเพิ่น่อ๋อไจุดเลยบก็ว่ายังซื้อบ่ได้อ๋อโยออนีแต่นีแะพี่น้องเอยลองเบิ่งเนาะกําลังเน้ํามันเนาะเอาบ่ได้ พุ้นย่านฝนตกแห้งอยู่เนาะนี่ก็ยิบๆยับๆอยู่พุ้นก็เนาะพ่อพี่น้องเฮ้เื้อน้มันน้มันกสวนเนาะสวนน้มันสูบนมไอ้สร้างบ่อมจังไวเนาะอ๋อกําลังูบ่เป็นอ้ายู่เแม่นบ่อ้ายบ่ก็คืออ้ายปใกล้บ่คนจูน่ะ

โอ้บุบเลยเนาะแหงเลยเนาะโอ้แล้วโควไปว้ามันเอนซังเนาะมันเอนซังผสมกระส่วนพี่น้องก็คืออ่าเนี่ยนี่แหละดิบลอยเลยเลยพี่น้องเด้อบันนี้เนาะตอนนี้ก็กำลังเผาแล้วพี่น้องกำลังจูดเลยเนาะกินกันเลย còn nắp nóp nó nóp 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 nó nóp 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 nó ก็คือไปนะสบายเนาะ้ดยคือนะสบายน้วะมานมาประมาเลยค่าบางคนก็คือเพระมาณนี่นะพน้ดยคือทางอายเพินเดียอมารมน้ำอายเพิ่นนพพี่นองเนาะดยกัตอนนึงกับไฟก็เริ่มอันน้อก็นพพี่นกงเนาะจังไก็คือบ้าน้อยเนาะจังไก็อานาสู่ต่อไปเนาะดอ่ยก็มีนะพนงหลายคนที่อายถามาว่าน้องสาวนี่ชื่อว่าอยงไหือนัง วาสนาสันต oh, ิสุขเนาะอ๋อนางว่าส anyway. ันติสุขอัยูสามสิบเอ็ดปีรวมกันอยู่ในสามสิบเอ็ดปีเนาะเพิ่งกะอ่าทรงเจ้าของเฮียนบ่เพิ่นหาเงินได้สู่ชีวิตน้องพวกนี้ฮะโอ้หาเงินส่งตัวเองเฮียนจุดจบมาไงซะจบตั้งกลางสั้นสูงมีซาซีฝรงฝืนโอ้ได้ปริญญามาสองใบโอ้บ่นี่นะทั้งอ่าเพิ่นเหตุงานให้ได้เหตุการณ์ีอย่างไรเพิ่นเหตุงานผ่ายเพื่อนบันซี่เกี่ยวกับโรงแรมนะโอหลังจากนั้นกับโควิดเข้ามากะเลยตกงานได้ยังปอู่ไปอยู่ ห้านห้านห่านพวกอาหารเร<อ>ื่อระมานนั้นแหละตอนนี้ก็ว่าได้ก็เป็นแ้นะพะญานของนะเอ,อ้ยเพีิงเนาะหลังจากผนก็เป็นลรกกันพญานนี่แหละ<อ>ก็เลยสุดลงมาเลยก็ได้กลับลงมาบ้านหรือเปล่า มาบ้านแล้วก็มาหาซ่าอยู่บ้านแล้วก็ไปหาซ่าอยู่สวรรค์นักแขกแล้วก็ขึ้นเยี่ยงจันทรนอาจะในก็เสียใจน้ำหน้อยเนาะกับอ่อเรื่องก็นะคืองานนี้เนาะพันจบไปแล้วเนาะจบไปแล้วแมนก็คือแบบงานเพชรบุญแจกดูประมาณจังหวอไหนแต่ยังบุญแจกนี่สิอยู่ได้ประมาณสามวันหาจิตวันเนาะสามวันหาจิตวันเนาะเพชรมอเนี่แหละเนาะมอเนี่ต้อง ต้องต้องคุยกันก่อนครับญาติพี่น้องว่าพี่นสอเอานนีในสามวันหัดเจ็ดวันสีเอาวันใดนายังโม่นหนนอนเขาจึงเกยมเครื่องเกยมของไว้ทันเนาะโดยโดยกันบ้านนี่อาจะรวมกันก่อนโดยโดยคุณแไหเนาะหอนมือหอนย่ามเดี๋ยวกับสีพลา่อแม่พี่น้องมาอ่าหุ่มงานคือเก่าเลยเนาะพ่อพี่น้องกับตอนนี้ก็คือว่าน้อยจังไรก็เป็นกำลังใจให้สู่ต่อไปน้อยเนาะโดยโอเคน้อยเนาะจังไรก็อ่ะสบายดีได้ได้จะดีไม่แฮงเนาะโดยก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็คืออันะสิประมาณนี้แหละอ่าอ่าใครกับลูกไว้ ไอ้น้องพ่อพี่น้องกะตอนนี้กะกำลังฮั่นนะอ่าเดี๋ยวบักจิ๊กกะสิอ่าพาพ่อแม่พี่น้องเมือเด้พี่น้องเอ้ยบัดนีกได้เนาะน่ะเออม้งมย่อลงย่อลงนีตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องบจิอ่ามตเนาะก็คือนะกลังสิเดินทางนะย่างมือเฮือนพุ่นไดพ่อพี่น้องเอ้ย ก็มันนี้ก็มาส่งเพิ่นถึงที่ถึงบ่อนเป็นที่กมให้แล้วพี่น้องเอ้ยจังไลยก็ขอให้เพิ่อนตัวน่ะไปซูซูกาตีเนาะถึงสะบันสั้นภาพเ่็นไงพี่น้นองเอ้ยขนาดสันได้ก็อยาให้เป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้ยิ้มๆชงชุ่งขอให้อายุมั่นคนเยินกนว่านี้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ที่แหละ อยู่ในวัยกำลังเหตดกำลังหาน้องพ่อพี่น้องแต่ว่าอายุเ้อามันุ่มแบบมาสิ่ออพี่น้องไอยบเนนอนเนาะคุมเจ็บคุมเปลี่ยนนี่เนาะเจ็บเปลี่ยนอุ่นอุนี่พี่น้องเลยคุ้มตานี่แขนข้อสุบัรย่างน้องพ่อพี่น้องเลยก็คือสื่ออะไพี่น้องจากไนก็ขอให้เพื่อนคุณชูสวรร์สันท้าเนาะก็ตอนนี้ก็ฝนตกผ้าร่มพี่น้องเอ้ยอันเนี้ย อ่าคนทางก็อยากเพื่อนๆเนี่พี่น้องเลยอ่าบอจิ่ก็ได้ถามเบิ้งทางนะน่ะอายเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะทางอ้ายเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าอ่าอยู่ในสามวันหรือเจ็ดวันพี่น้องเลยเห็ดบุญเจกเนี่ยเนาะมีแต่ว่าอ่าก็แสดงความเสียใจน้ำเพื่อนพี่น้องเลยคือสีประมาณนี้แหละเนี่เดี๋ยวนะฮ้อนมือฮ้อนยามเนาะพี่น้องฮ้อนมือฮ้อนยามเดี๋ยวบมอจิ่นึ่งสิบภาพพร้อม่พี่น้องเนาะมาพร้อมงานอ่านำมานาเพื่อนอีกรอบพี่น้องเลย เปิดขี่รถน้อพี่น้องบัจบุขี่เรอปิ๋อเดี๋ยวบัจินชรถน้องพี่น้องเนาะโอเคเลพี่น้องเนาะบอมากรมาอยู่พี่น้องเลยกะโอเคเลยฉันเนพอพี่น้องจังไวนี่เนาะน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำบ่ต่ขึ้นน้ำขึ้นน้ำปึ๊บขึ้นบไร นางชิได้ไหมเนาะงานหลังได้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 ยด้ได้ไอ้ได้ไอ้ได้ได้ไพ้่น้ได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 ้บด้ไดมไ้ได้มด้ไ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 ด้่ด้ได้ไ้ไเ้ไดนกด้ไอยเข้าด้ไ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 ด้บด้ไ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 นเได้แล้ได้ทด้บด้ไต้นี่้ไน้ได้ได้ไดุไบ้้ไพ้ได้่ด้ได้

บ้านหน้าไล่ตาพี right? no way, no. ่น้องเฮ้ยมือนีคนกบกันไล่มีมีคนกบไลายล่น้องพี่น้องเนาะได้ขอจบคลิปแต่จะได้กอกจายเข้ามาสบายดีขอจิตเองเนาะน้องพี่น้องเนาะก็คือกันน้องพี่น้องเนาะมาชิดก็คือจะได้คอตัวจบคลิปเลยพี่น้องเลยจำเป็ก็ต้องนะรบขอบคุณขอบคุณน้องพ่อเมยพี่น้องเนาะที่ว่าอทายเพิ่นเนาะสภาพเพิ่นเมื่อนั่นมีอนน่ะพ่อเมย์พี่น้องหลายคนให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยก็อยากให้เพป็นดีอยากให้เพป็นเศร้าโย่ก็คือสิแหละพี่น้โลคาเฮานี่เนาะักษาก็ยากพี่น้อง เอ้ยจแกนีแมนแมนนนี네่ะแมนคือสิประมาณนี Honestly, <S <S yeah. ้เน้องมาตาเนาะจังไลยก็อ่าสิได้ขอตัวเมื่อพี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องและหลายเด้อที่ให้กำลังใจเนาะกำลังก็กำลังใจนี่กัแมนแมนแมนพี่น้องกันก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องแมนอ่าอยู่มีเฮงเบิร์ดสู่สุกคนเด้อน้องพ่อพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้กับบาจิกบาตาขอกล่าวคำว่าสวัสดี